ต้นดอกจานสวยมาก
ดอกจานประหารใจนะครับ ตอนนี้
ลุงคะ ช่วยอธิบายให้ฟังว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างแบบอธิบายทั้งวันเนี่ยวันนี้ที่เกิดขึ้นอะลุงทำอะไรบ้างเกิดอะไรขึ้นแบบอธิบายอะค่ะ
ครับก็ตั้งแต่เช้าเนาะตั้งแต่ที่เดินทางออกมาจากจำปาดงก็ ด้วยความตั้งใจที่เราอยากจะมา ร่วมงานพระธาตุพนม ก็ปกติเนาะเราชาวพุทธเราก็อยากจะมา สักการะบูชา พระบรมธาตุ ก็ ปลื้มนะครับปลื้มใจ ในสายบุญที่ยังคง อยู่แล้วก็ทำบุญร่วมกับเราจน เรารู้สึกว่าการทำบุญเนี่ยเราไม่ได้อยู่แบบเดียวดายอ่ะเราอยู่กับ คนหมู่มากที่ยังคอยให้กำลังใจเราอยู่เสมอนะ พอเดินทางมาก็ยิ่งมาเห็น พลังศรัทธานะที่มีต่อองค์พระธาตุเนี่ยมาตั้งแต่เช้าเลยก็คือแบบมาแล้วมันรู้สึกปลื้มอ่ะมาทุกครั้งมาแล้วก็จะเจอภาพแบบเนี้ย งานพระธาตุแต่ละปีเนี่ย คือแค่จัดแค่วันสองวันเนี่ย คนที่เขามาร่วมงานจริงๆนะจะไม่พอวัดแทบแตกกันนะ เพราะว่าคนก็ศรัทธามาก มันเป็นจุดศูนย์รวมจิตใจอะนะที่นี่ ผมเองก็มานี่ก็ ที่มาบ่อยมากที่สุดคือช่วงตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ยจะมาบ่อยมาก เพราะว่ามันมี ผู้ใหญ่เขาเรียกว่าครูบาอาจารย์หรือผู้ใหญ่ที่เขาเลื่อมใส ศรัทธามากๆจริง ก็จะแนะนำวิธีการทำให้เราดับ ใจเราว่าถ้าเกิดทุกข์เราจะทำไงถึงดับทุกข์ได้ เขาก็บอกว่าให้มาพึ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเช่น องค์พระธาตุอย่างเงี้ยก็จะมีบรรจุ กระดูกส่วนหน้าอกของพระพุทธเจ้าอยู่ ทำให้เรามีจิตใจที่นิ่งขึ้น ก็ไม่ได้หวั่นไหวนะกับ สื่อแบบเวลาเขามา สัมภาษณ์อะไรเราเนี่ย เราก็ไม่ได้ตกอกตกใจอะไรไป ตามคำ เขาเรียกคำสัมภาษณ์ต่างๆที่เราเจอมา เพราะส่วนใหญ่แล้วเราจะพูดแต่เรื่องที่เกิดขึ้นกับเรา ก็ดีใจครับที่มางานวันนี้ตั้งแต่เช้า
นี่นะครับ FC ก็
คือ
ให้สัมภาษณ์กับสื่อ
พอเรามาแล้วก็จะ
BBC นะครับ FC
ได้การต้อนรับจาก พระครูบาอาจารย์ท่านก็จะออกมาคอยพาเราทำในสิ่งที่ควรจะทำ อย่างที่ สื่อได้เห็นแล้วว่าเราเข้าไป ภายในเนี่ยนำผ้าไปห่มพระธาตุเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าเราได้มีอะไรมาห่มตัวเราอยู่ตลอดเวลาถ้าเกิดเราได้มีโอกาสมา เขาบอกว่าความเชื่อนะความเชื่อเกี่ยวกับการที่มาพระธาตุพนมเนี่ย วรมหาวิหารเนี่ยถ้าปีหนึ่งเรามาถึง7 ครั้ง จะดีมาก การที่มาขอพรที่พระธาตุพนมเนี่ย ตามความเชื่อเขาบอกมีพญานาคเนี่ยเฝ้า พระอุรังคธาตุเนี่ยอยู่7พระองค์ ถ้าเรามาปีหนึ่ง7 ครั้งได้นะถ้าได้นะ ถ้าคนไหนปฏิบัติได้ มันคือทุกอย่างมันจะมีแต่การเพิ่มพูนแบบแต่ความสุขเกิดขึ้นกับชีวิต
วันนี้ลุงได้เจอใครบ้างคะ
ก็ หลักๆเลยเจอคนอีสานด้วยกันนะคนอีสานด้วยกันต่างที่มาหลายจังหวัดเข้ามาแล้วก็ พี่น้องสปป.ลาวที่เข้ามา ส่วนใหญ่ที่ทักวันเนี้ยที่เยอะมากๆจริงๆพี่น้องสปป.ลาวเนี่ยเขาจะมาจากแขวงนั่นแขวงเนี้ย เยอะมาก ก็ยังเหมือนเดิมภาพพวกนั้นมันยังคงอยู่ แต่ว่า ไอ้ที่
Oh, he's just disconnected his
อืม
Did it just happen?
เขามีปัญหานิดหนึ่งขอโทษทีแต่คุยกับแฟนๆก่อนได้คุยกับแฟนๆก่อนเลย
ได้ ได้
ผมหลบให้ก่อน
ฝากนำเนี่ย ลุงนะฝากนำ
แก้ปัญหาแป๊บนึง อยากคุยอะไรกับลุงเอาเลยจังหวะนี้
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา
คุยเยอะแล้วใช่ไหม
ค่ะ
You got the cable?
Yeah, it's just a
Really the wobble.
bit unstable.
ขาหลวม
Just do that actually now.
We try not to touch the cable. Okay. เดี๋ยวคำถามเมื่อกี้มันถึงไหนแล้วนะฮะ จำได้
ลุงพูดต่อเลยจำได้ไหมคะเมื่อกี้
ถึงว่ามาเจออะไรบ้างนะ
วันนี้ลุงเจอใครบ้างคะ
ครับ
เออ
ก็ภาพที่เจอก็คือบรรดาสายบุญนะที่เขาหลั่งไหลมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคนอีสานแล้วก็ ชาวสปป.ลาวนะที่มากันเยอะ ที่มันเพิ่มเติมขึ้นมามันจะมีเยาวชนที่เป็นเด็กเป็นอะไรที่เขาติดตามข่าว มันมีเพิ่มมากขึ้น เมื่อก่อนก็จะมีแต่ คนที่อายุ ตั้งแต่40อัพขึ้นไป ไปจนถึงอายุเยอะๆเขามาเขาจะแบบ ภาพที่เขาเคยร้องไห้เราอ่ะมันไม่มีแล้วเหมือนเขาติดตามเราอยู่ตลอดเวลา นั่นคือภาพที่เห็นวันนี้ ครับ
รู้สึกเป็นไงบ้างคะพอได้เห็นภาพตรงนี้แล้วเนี่ย
ก็อบอุ่นครับความรู้สึกมันก็อบอุ่น มันอธิบายได้ไม่หมดหรอกความอบอุ่นมันเกิดจากกำลังใจที่เขามอบให้ หลักๆเลยได้ยินกันบอกสู้ๆนะเขาติดตามอยู่เขาดูให้กำลังใจเราอยู่
รู้สึกการที่อย่างเงี้ยคือลุงพลคือถือว่าเป็นคนดังคนหนึ่งนะคนดังคนมีชื่อเสียงคนหนึ่งรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะการที่เป็นคนมีชื่อเสียง
โอ้ยวางตัวลำบากครับถ้าเกิดคิดอีกมุมหนึ่งนะผมไม่คิดว่าผมจะต้อง มาเจอคนเยอะแยะมากมายอย่างเงี้ย เพราะแต่ละคนต่างที่มา แล้วอยู่ๆเขาวิ่งมาถามว่าลำบากใจวางตัวผมว่าวางตัวลำบากมากกว่าในการที่แบบมีคนมาห้อมล้อมมีคนมารู้จัก
Is he at ease being famous?
And did he always want to be famous, or was this an accident?
การที่ลุงกลายเป็นคนมีชื่อเสียงเนี่ยลุงคิดว่ามันถือว่าเป็นชื่อการชื่อเสียงโดยแบบฟลุกๆหรือเป็นสิ่งที่ลุงต้องการมีชื่อเสียงว่ามันทำให้สิ่งไหนที่ทำให้เรามีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะลุงคิดว่ามันเกิดจากยังไง
คือถ้าจุดเริ่มต้นนะมาจากการที่ผมได้ออกสื่อบ่อยเนาะตอนที่ อยู่สื่อลงพื้นที่ในที่กกอก ได้ออกสื่อบ่อย หมายถึงว่าเราพยายามที่จะ พาสื่อเนี่ย ไปในจุดต่างๆที่มันเกิดขึ้นในบริเวณบ้านกกอกทั้งหมดอ่ะ แล้วทีเนี้ยสื่อเขาพยายามนำเสนอออกไป ทำให้มีคนเข้ามาดูข่าวเยอะ มันเลยเกิดกลายเป็นลุงพล fever ตอนนั้นอ่ะ ซึ่งอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเขาไม่ได้ให้สัมภาษณ์ไม่ได้อะไรเลย มันเลยกลายเป็นว่า สื่อมันมีอิทธิพลเข้ามาทีเนี้ย พอ คนติดตามเยอะ มันมาโดยที่ผมไม่รู้ตัว มันจะคือ จะออกจากสื่อก็ออกลำบากแล้วทีเนี้ยก็เลยต้องอยู่กับสื่ออยู่ตลอดเวลา ประมาณนั้นครับมันจะลำบากคือ มันหลบสื่อไม่ได้ตอนเนี้ยมันหลบสื่อไม่ได้
เคยเป็นไหมรู้สึกว่าโอ้ยวุ่นวายกับฉันจังเลยอยากจะหลบไปอยู่เงียบๆไม่อยากเจอสื่อเป็นไหมฮะ
เคยมีครับเคยมีช่วงที่มีปัญหากับสื่อเนี่ยคือไม่อยากจะเจอสื่อเลยเพราะว่า เราเห็นว่าเราโดนกระทำ มันมาหลายทางเกิน มันยากที่จะทำใจ
And not many years ago, he was obviously a farmer. He was,
อืม
living in a very different condition. Could he ever have imagined that it would have been like this? He would have been greeted by people down the street. Like, he's come so far.
ลุงพลถือคิดว่าตัวเองมาไกลมากมาจากไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยแบบ จาก <coughs> เป็นชาวบ้านคนนึงใช่ไหมคะแล้วตอนเนี้ยเป็นแบบเซเลบเลยแหละดังมีคนดังไปไหนมาไหนมีแต่คนรู้จักเนี่ย ลุงเคยมีความแบบว่าอู้วันหนึ่งฉันจะเป็นคนดังหรือว่าวันหนึ่งฉันจะแบบเคยคิดเคยฝันบ้างไหมฮะแล้วว่าเรามาไกลขนาดนี้ได้ยังไง
เบื้องต้นไม่เคยคิดว่าจะมามีชื่อเสียงนะครับไม่คิดว่าจะมีมาชื่อเสียงแบบเนี้ย
เอ้ยขอโทษที again can you fix
<laughs> แบตหมดเหรอ
ไม่ฮะสายมันหลวมสายมันหลวม ดี ปกติมันไม่ Can you put it and adjust somewhere else?
Yeah.
แล้วหัวผมไปโดนเข้า มันก็เลยแบบขยับ ถ้ามันหลวมแต่อยู่เฉยๆอะโอเคไม่เป็นไร Yeah, thank you. โอเค โอเค ถึงไอ้ที่ถามอะไรเออ
ขอโทษนะคะ รบกวนลุงอีกรอบนึง
ครับก็คือไม่คิดว่าจะมาไกลได้ขนาดนี้นะการเป็นเซเลบหรือว่าอะไรเนี่ยมันเป็นคำศัพท์ คำใหม่ที่ผมไม่รู้เรื่องหรอกเซเลบมันคืออะไร ก็ต้องถามเขาเหมือนกันว่าเซเลบมันคืออะไรก็บอกอ๋อเซเลบก็คือเป็นคนที่มีชื่อเสียงมีคนติดตามเยอะเขาเรียกว่าเป็นไอดอลเป็นอะไรพวกเนี้ย ก็เลยไปศึกษาว่าอ๋อการเป็น ไอดอลคนต้องวางตัวอย่างนี้ ในใจไม่คิดอยากจะเป็นอย่างนั้นอยากจะเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด ครับ เพราะว่าทุกวันนี้ก็อยู่แบบเนี้ยอยู่กับ YouTube เนี่ยคือเราไม่ต้องการที่อยากจะมีชื่อเสียงอะไรหรอกเราต้องการถ่ายทอดชีวิตเราให้ FC ที่เขาเป็นกำลังใจให้เราเนี่ยได้เห็นเราแต่ไม่ได้ต้องการที่แบบเป็นดาราเหมือนอย่างนั้นนะ เพราะว่าเคยมี เซเลบ ผู้เขาเรียกว่านักวาดมือทองเคยมานู่นนี่นั่นผู้กำกับอะไรต่างๆมาพยายามมาอยากให้ไป แสดงนู่นแสดงนี่แสดงนั้นไม่เอา เพราะอยากเป็นคนธรรมดาแบบเป็นบ้านๆชอบงานเกษตรชอบอะไรที่แบบ เราอยู่กับธรรมชาติแบบนั้นมากกว่า
He seems to be a very generous man. How important is it for him to look after his new friends, all of his sort of new family, essentially?
คือลุงแบบเป็นคนที่แบบ ภาษาเป็นคนที่แบบมนุษยสัมพันธ์ดีอะไรเงี้ยกับทุกคนเนี่ยเป็นเพื่อนเป็นมิตรกับทุกคนอย่างเงี้ยเห็นแบบ
ครับ
ลุงดูแลเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆนี่ยังไงคะให้ อย่างเงี้ยค่ะลุงดูแลกันยังไงคะมีวิธีแบบไหนที่แบบอย่างเงี้ยที่ลุง มีวิธีแนวไหนที่สามารถที่จะอธิบายให้เราฟังได้ไหมคะว่า
อันดับแรกถ้าอยู่กับคนหมู่มากผมเชื่อว่ามันต่างคนต่างที่มานะต่างคนต่างที่มาอยู่ด้วยกันเนี่ย มันจะมีทั้งคนที่ ถูกเลี้ยงมาแบบสัตว์หลาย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 ทางอ่ะเจอเข้ามาอยู่ด้วยกันอย่างน้อยเราต้องเปิดใจรับฟังเขาก่อน เขาอยู่กับเราได้ไหมเขารับกับเราได้ไหม พอเขามาอยู่เราก็ต้องพยายามปรับตัวเราให้เข้ากับเขาด้วยก็ต้องให้เขาปรับจูนเข้ากับเราด้วยถ้าไม่งั้นมันก็อยู่ยาก ยิ่งคนอยู่จำนวนเยอะ ยิ่งต้อง ให้ทุกคนเปิดใจเข้าหากันไม่ใช่ว่าสร้างภาพสร้างนู่นสร้างนี่สร้างนั่นใส่กันถ้าเป็นอย่างนั้นไม่นานมันก็จะเผยออกมา การที่ผมอยู่กับคนที่อยู่ด้วยกันเยอะแยะมากมายเนี่ยมันมีทั้งคนเข้าใจและไม่เข้าใจนะที่มาอยู่ด้วยกันเนี่ย คนอยู่ด้วยกันเป็นร้อยเมื่อก่อนเป็นร้อยคน มาเพื่อที่จะ บางคนก็มาเพื่อที่จะหวังผลประโยชน์อะหวังผลประโยชน์มากๆพอไม่ได้ก็ ผิดใจก็ทำลายเราไปอย่างเงี้ย ไอ้เราก็มองออกว่าอ๋อเขามาอย่างเงี้ยเขาต้องการที่จะ ได้ผลประโยชน์จากเราพอไม่ได้เขาก็จะทำลายอย่างเงี้ยผมก็ ไม่ได้สนใจตรงนั้นเรา